อืม อ๋อครับอร่อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมาทำต้มเป็ดครับ ต้มเป็ดแบบบ้านๆครับต้มใส่มดแดงครับแต่ก่อนอื่นเราต้องไปหาวัตถุดิบคือ มดแดงครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไปครับไปหามดแดงครับตอนแรกว่าจะเข้าป่าแต่พอดี เห็นหลังบ้านมันมีอยู่ครับไปเอากันครับไป ร้อนครับร้อน นี่มาเอาตอน เที่ยงกว่าครับเพราะว่าต้องต้มไว้ให้นาน เพื่อเนื้อเป็ดมันเปื่อยครับต้มเตาถ่าน นี่ครับได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปเลือกเอาไข่ไข่เล็กนี่เอาออก นี่ครับ พอใส่แล้วครับแค่นี้ครับ นี่มัน นี่ไม่ใช่มดแดงไข่นะครับเป็นมดแดงพันธุ์ที่ไม่ไข่ไข่ไม่ใหญ่ครับไข่จะเล็กไข่ฟอแบบนี้ครับ ไปครับเราไปทำอาหารกันเลย นี่ครับ เครื่องปรุง ก็เครื่องต้มยำครับ หัวหอมกระเทียม ข่าตะไคร้ใบมะกรูดครับ ใส่ไปก่อนครับ แต่นี่ผมไม่ได้ต้มเตาแก๊สครับผมจะเอาไปต้มเตาถ่าน แต่ผมจะใส่ ต้มก่อนครับแล้วค่อยน้ำเดือดค่อยปรุงทีหลัง นี่จุดเตาถ่านอยู่ครับ นี่มดแดงเราเลือกเลือกแล้วครับ เอาเศษใบไม้เศษใบออกครับ ได้ที่ครับตั้งเลยครับ รอน้ำเดือดครับ นะครับเป็ดชำแหละเรียบร้อยแล้วครับอันนี้เป็ดตัวนี้ซื้อมา ตัวนี้สามกิโลครับสองร้อยกว่าบาทขายกิโลละเจ็ดสิบครับ ทำมาชำแหละเองครับ นี่ผมก็แยกส่วนเนื้อหน้าอกไว้ทำลาบครับส่วนด้านนี้ไว้ต้ม ว้าวเดือดแล้วครับน้ำ น้ำเดือดแล้วเราก็ใส่เป็ดลงไปเลยครับ ใส่ไปเลย เป็ดนี่จะมันมากครับ มันก็จะโรย แต่ส่วนมากเขาจะ เอาเนื้อ มาทำลาบแล้วก็เอาพวก กระดูก มาต้ม แต่นี่ผมเอาเนื้อต้มเลย เอาไว้ลาบนิดเดียว ข้างในก็มีครับไส้ เอาแบบสะใจไปครับ ตัวละสองร้อยกว่าบาทสามกิโล กินสองคนกับแม่ครับ ไว้ลาบครับไว้ลาบ ปิดฝาครับ ตุ๋นไว้สักชั่วโมงหนึ่งครับ เอาให้เปื่อยเลยครับ ผ่านไป ชั่วโมงหนึ่งครับ หนึ่งชั่วโมงผ่านไปโอ้โหครับ เดือดเต็มที่นะครับ ปรุงเครื่องแล้วครับเครื่องปรุงก็ นี่ครับ มีเกลือชูรสแล้วก็รสดีครับ ผมใส่พริกแห้งลงไปด้วยเลยครับใส่ลงไปเลยครับนี่ปรุงแบบจางๆก่อนนะครับเพราะเราต้องมาปรุงข้างนอกเอา ไปเลย ต่อไปครับนี่นะครับ มดแดงของเราครับ ใส่ไปเลยครับหมดนี่ครับพอดีน่าจะพอดี ความเปรี้ยวครับ บางท่านก็ทานไม่เป็นครับแต่คนอีสานส่วนมากก็จะทานเป็นครับ ฝาครับตุ๋นไว้อีกให้เปื่อยครับ นี่ครับผมก็จะตำ ตำพริกสด ไว้ใส่ทีหลังอีกครับ ทางท่านที่มันเพิ่มความหอมครับตอนที่สุกแล้วครับเครื่องหอมก็นี่ครับ ผมใช้ใบ ใบโหระพาครับ กับต้นหอมผักชีด้วย ไว้ใส่ตอนสุกนะครับ ท่านผู้ชมครับใส่เลือดลงไปด้วยครับ นี่ครับ ใส่เลือดลงไปครับ เลือดก็จะเป็นก้อนครับ ดูครับไขมันลอยครับ สุกได้ที่ครับ น่าจะ ประมาณในสองชั่วโมงกว่าแล้วครับ ตักใส่จานครับ ปรุงเครื่องครับชิม แต่นี้ผมก็จะตุ๋นไว้อีก ไปเรื่อยๆครับแต่อันนี้ผมก็ มันก็เปื่อยแล้วครับแต่เอาให้ยุ่ยกว่านี้อีก แม่แก ต้องกินเปื่อยๆหน่อย ตักใส่จานครับ ใส่พริกสดครับที่ตำไว้ครับ ครับ ใส่ใบโหระพาครับ ต้นหอมผักชีครับ ปรุงเครื่องตามใจแล้วครับตอนนี้ การ เปรี้ยวต้องการถ้าถ้าขาดความเปรี้ยวเราก็บีบมะนาวได้ครับ พอดีผมปรุงจืดๆไว้ เติมน้ำปลาหน่อยครับ ชิมครับท่านผู้ชมชิมครับ ให้ดูหน้าตาก่อนครับ สีสันก็จะออกมาประมาณนี้ครับ ใส่พริกป่นก็ได้ครับ ถ้าชอบ มาครับมาครับ ร้อนนะเนี่ย สุดยอดครับ เปื่อยแล้วครับเนี่ย ดูครับเปื่อยแล้วครับเนี่ย อืม เอาครับอร่อย กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ นะครับ สะใจครับ คลิปนี้ก็ จบแค่นี้ครับ อย่าลืมไปทำครับ อร่อยครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ